ที่ เจ็ด และ แปด นี่เป็นส่วนที่ สอง ของตารางเดิมนะครับ ที่ผมทำสรุปไว้ให้นะ โดยที่ส่วนนี้เป็นส่วนนอกชิป นะครับถ้าภายในตารางนี้จะสรุปรายชื่ออุปกรณ์ที่อยู่นอกชิป นะครับ BCM สองแปดสามเจ็ด หรือใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าคำว่า off chip นะซึ่งประกอบไปด้วยอุปกรณ์เช่น เอส ดี RAM ยู เอส บี ที่ผมพูดไปแล้วนะครับ S ยู เอส บี กับ Ethernet รวมอยู่ในตัวเดียวกัน Wi-Fi และ Bluetooth อยู่ในตัวเดียวกันนะครับ แหล่งจ่ายไฟนะครับ Software ที่ติดตั้งอยู่บน Micro เอส ดี card นะ แต่ละตัวก็จะมีรายละเอียดอยู่ทางขวา นะครับ อยู่ทางขวาที่สามารถคลิกไปอ่านเพิ่มเติมได้ นะ คราวนี้มา สไลด์ที่ แปด นะครับ ซึ่ง เราจะลงไปที่ตัว BCM สองแปดสามเจ็ด ละ นะครับ ตัว BCM สองแปดสามเจ็ด นะครับ ก็คือชิปตัวนี้ นะครับ ที่อยู่บนบอร์ด Raspberry Pi นะครับ เราซูมเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็น หมายเลขที่เขียนอยู่บนตัวถัง นะครับ ที่สกรีนอยู่บนตัวถังนะครับ เมื่อเราแกะ นะครับ แกะฝาที่หุ้มเอาไว้ออกนะครับ แล้วเราก็มาสรุปอยู่ในรูปของกล่องสี่เหลี่ยม นะผมใช้คำว่า block diagram นะ block diagram ก็จะมี อุปกรณ์ นะครับ วงจรต่างๆที่ ถูกบรรจุอยู่ข้างใน นะครับ นะเพราะว่าข้างในนี้มี มีวงจรเยอะมากนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะอธิบายได้ทั้งหมด นะครับ แต่ กล่องสี่เหลี่ยมอันนี้หรือ block diagram อันนี้ก็จะมี ความใกล้เคียงกับ BCM สองแปดสามเจ็ด นะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มีความใกล้เคียงกันแค่นั้นเอง นะครับ ดูนะครับว่า เขามีความคล้ายคลึงกันตรงไหน ก็คือมีชิป Cortex A นะมีวงจร Cortex เอ ห้าสิบสาม เหมือนกัน นะครับจำได้นะครับว่านี่คือวงจรของบริษัท อาร์ม นะ มี จี พี ยู เหมือนกัน นะครับ มี มีวงจรนะครับสำหรับเชื่อมต่อกับจอ แอล ซี ดี ภายนอกที่เราเรียกว่ามาตรฐาน เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ คล้ายๆกัน นะครับ มีวงจร นะเชื่อมต่อกับจอแสดงผล แอล ซี ดี ขนาดเล็กภายนอกที่เรียกว่า ดี เอส ไอ คล้ายๆกัน มีวงจรที่ เชื่อมต่อกับกล้อง ขนาดเล็กภายนอกนะครับ ที่เรียกว่า ซี เอส ไอ คล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็มีวงจรอื่นๆอีก เยอะแยะเลยนะครับที่คล้ายกันกับรูปนี้ นะครับนะที่คล้ายกันมากๆก็คือมีวงจรเชื่อมต่อกับ หน่วยความจำ นะหน่วยความจำในที่นี้ก็คือตัว เอส ดี RAM นะครับย้ำนะครับว่านี่เป็นแค่วงจรเชื่อมต่อ ตัว RAM จริงๆอยู่ข้างนอกนะครับเชื่อมต่อไปยัง RAM อยู่ข้างนอก นะครับ นะ เอส ดี RAM เนี่ยอยู่ข้างนอก นะ นั้น รายละเอียดก็คืออะไรรายละเอียดก็คือตัว เอส ดี RAM เนี่ยมีหลายเวอร์ชัน นะครับเวอร์ชันที่ เก่าน้อยหน่อยก็คือ ดี ดี อาร์ สาม นะครับเก่าน้อยลงไปอีกเก่าพูดง่ายคือเก่ากว่า ดี ดี อาร์ สาม ก็คือ ดี ดี อาร์ สอง นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็คือวงจร นะครับที่เอาไว้เชื่อมกับ ดี RAM ข้างนอก นะครับ อีกวงจรหนึ่งที่ผม ไม่ควรมองข้ามก็คือวงจรที่เชื่อมไปยังตัว micro เอส ดี card นะหรือ เอส ดี card เนี่ย ก็จะมีวงจรอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนในรูปที่ผมเกริ่นไปแล้วว่าจะเป็นสาย นะครับแล้วก็เชื่อมกับ เอส ดี card ภายนอก นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนั้นชิปตัวนี้นะครับมีความใกล้เคียงกับ บี ซี เอ็ม สองแปดสามเจ็ด โอเคนะครับ งั้นเมื่อเรามองเห็นแล้วก็คือ อ่า คือวงจรที่อยู่ข้างในส่วนลายเส้นก็คือ เนี่ยครับก็คือ ลายเส้นที่เราเห็นอยู่บนนี้ก็คือสายที่เชื่อมไป โอเคนะครับซึ่งมีจำนวนเยอะมากนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตัวชิปตัวนี้ก็มีประมาณสองร้อยขา นะครับตัวเล็กนิดเดียวแต่มีสองร้อยขานะครับโอเคนะครับ